พี่น้องชาวสงขลา ได้เลือกสสของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งจังหวัด ทีนี้พี่น้องจำนวนมากก็สงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมการเลือกตั้งนายกอบจ พรรคประชาธิปัตย์ถึงได้มาทุ่มเท ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง ความจริงพอเป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ ความผูกพันระหว่างประชาธิปัตย์กับพี่น้องที่นี่มีมาก แล้วหลายคนก็เลยบอกเอ๊ะเลือกตั้งท้องถิ่น พรรคประชาธิปัตย์จะต้องมายุ่งด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเสมือนกับว่าพี่น้องส่วนใหญ่ที่นี่ ก็เป็นประชาธิปัตย์ทั้งนั้น แต่ขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ของพี่น้อง ก็มีความเป็นองค์กรอย่างชัดเจน มีระบบในการบริหารจัดการ และก็ต้องมีระบบในการมาติดตามงานทางการเมืองทั้งหลายของพรรค คุณนิพนธ์บุญญามณีกับผมนี่ เป็นผู้แทนครั้งแรกพร้อมกันครับ และผมก็ได้เห็นบทบาทของพี่นิพนธ์ผมเรียกพี่นะครับผมเรียกพี่นิพนธ์เนี่ยผมเห็นพี่นิพนธ์ทำงานมาเยอะมากครับหลายเรื่อง ผมต้องทำงานเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พรรคต้องทำงานเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่นิพนธ์ถือเป็น บุคคลหลักบุคคลหนึ่ง ซึ่งคอยติดตามสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประมวลข้อมูลต่างๆเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้เราฟังและยังรับผิดชอบในการไปช่วยผลักดันงานการเมืองของพรรคในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บทบาทของพี่นิพนธ์ในการดูแลพี่น้องประชาชนโดดเด่น ถ้าถามว่าประชาธิปัตย์ มายุ่งกับท้องถิ่นทำไม ความจริงถ้าพี่น้องกลับไปดูคำประกาศอุดมการณ์ในวันก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์คำถามนี้จะไม่มีครับ ว่าเราสนับสนุนเรื่องการกระจายอำนาจ เราสนับสนุนเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า บ้านเมืองใดสังคมใดประเทศใดจะเป็นประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนต้องกำหนดอนาคตของตัวเองได้ ฉะนั้นพี่น้องจะเห็นครับ ว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาเติบโตจริงๆทุกครั้งนี่ เพราะพรรคประชาธิปัตย์ผลักดัน ตรงนี้แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ผมถึงบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นเราจึงให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่นและการเลือกตั้งท้องถิ่นมากขึ้นโดยลำดับ แต่ถือว่าวันนี้มาขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ครั้งแรก เพื่อยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ให้คุณนิพนธ์บุญญามณีมารับใช้พี่น้องในฐานะนายกอบจสงขลาเป็นผู้สมัครหมายเลขสองครับกราบขอบพระคุณครับพี่น้องครับ
พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับผมนิพนธ์บุญญามณีผู้สมัครนายกอบจหมายเลขสอง คืนนี้ต้องทำหน้าที่พิธีกรแหละครับเพราะว่าผู้สมัครผู้สนับสนุนมากันมากเหลือเกินท่านหัวหน้าต้องแค่ไปขึ้นเครื่องแล้วกรุงเทพปรบมือดังๆส่งหัวหน้าอภิสิทธิ์พี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ ท่านองค์อาจอาจจะต้องไปก่อนสองคนแต่ว่าบนเวทีนี้ยังเหลืออีกหลายคนคืนนี้พี่น้องอย่าแค่ไปไหนนะครับเพราะว่าตอนเดียวมีท่านท่านชำนีศักดิเศษท่านเถิดพงษ์ชัยนันท์ท่านลังสีมาหลอดลัศมี พี่น้องครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านจะได้พบกับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านบัญญัติบรรทัดฐานพี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาผมถือโอกาสนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะพี่น้องครับขอบคุณดอกไม้นะครับถูกช่อถูกดอกนะครับ โอกาสนี้พี่น้องครับคนที่ทำเรื่องกระจายอำนาจมากที่สุดโลเรื่องการกระจายอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องครับเชิญพี่น้องพบกับท่านชำนีศักดิเศษพี่น้องครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ไปในอนาคต ประชาธิปัตย์ออกแบบแล้วพี่น้องครับ ออกแบบให้นครนะเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นนครหาดใหญ่ อยู่ภายใต้ของจังหวัดสงขลา และวันนี้เหตุผลเดียวกันนี้ครับ ประชาธิปัตย์ที่บอกว่ากำลังจะทำให้นายกอบจ ให้นิพนธ์บุญญามณีให้ประชาธิปัตย์เป็นเรื่องเดียวกันก็คือว่าบัดนี้ประชาธิปัตย์กำลังออกแบบที่จะให้เมืองศูนย์กลางของประเทศเนี่ยเป็นมหานคร นายกอบจที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้กำลังจะเดินหน้ากลับไปสร้างแบบไปสร้างแผนเพราะสงขลา ไม่ได้อยู่แค่การเป็นนายกอบจ ประชาธิปัตย์เลือก ที่จะทำมหานครเชียงใหม่ มหานครขอนแก่น มหานครราชสีมา มหานครนครศรีธรรมราชและแน่นอนที่สุดพี่น้องครับอนาคตเรากำลังทำมหานครสงขลาพี่น้องไม่หาย ไม่ใช่เป็นความยากไม่ใช่ว่าลาออกจากผู้แทนและผู้บังเป็นนายกร้อยว่า ไม่ใช่ประดานอย่างแน่นอนและเช่นเดียวกันครับ ครั้งหน้าผมแน่ใจเลยว่าถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลนี่นิพนธ์ไม่มาลงนายกสงขลานิพนธ์เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วพี่น้องครับเป็นแน่นอน แต่วันนี้เราต้องใช้นิพนธ์ในนามของสงขลา ในนามของการเตรียมเมืองนี้กลับไปสู่มหานคร เราจะเดินเรื่องนี้ได้ในวันไหนครับพี่น้องครับ เราเดินเรื่องนี้ได้ในวันที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล ผมบอกพี่น้องฟังว่าท่านควงคิดแต่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ไม่มีโอกาสทำ ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลสั้นอาจารย์เสรีเป็นแล้วทำไม่ได้เพราะเป็นห้าเดือนต้องกวันรอต้องทันชวนมาเป็นนายก การกระจายอำนาจถึงเกิดขึ้นเป็นแล้วรอบเดียวทำไม่เสร็จโชคดีนั่นชวนให้เข้าไปเป็นช่องรอบทำเรียบร้อยผมพูดเรื่องนี้ได้เพราะผมทำงานชิ้นนี้พี่น้องครับผมตั้งคิดผมตั้งช่วยตั้งเสนอกฎหมายตั้งแก้ปัญหารวมงานกับท้องถิ่นวันนี้ผมได้ออกแบบประเทศไทยของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเดินหน้าเรื่องนี้ วันนี้ผมจึงบอกพี่น้องว่านี่เป็นความตั้งใจและจะไม่ใช่โอกาสสุดท้ายที่ผมมาพบกับพี่น้องพี่น้องครับขอให้พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำเรื่องนี้นะครับ ขอให้นายกอบจ ขอให้นิพนธ์บุญญามณีและขอให้ประชาธิปัตย์เป็นเรื่องเดียวกันในนามของพี่น้องชาวสงขลานะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องมากครับ
พี่น้องครับปรบมือดังๆทันชำนี้ทั้งพิเศษครับพี่น้องครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทำการกระจายอำนาจมากับมือชัดเจนใส่ประชาธิปัตย์ต้องส่งนิพนธ์บุญญามณีมาลงนายกอบจนี่คือคำตอบชัดเจนพี่น้องครับ ต่อไปพี่น้องครับผู้รักผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมนับถือคนในประชาธิปัตย์นับถือพี่น้องครับทางซ้ำอยู่ประชาธิปัตย์มาวันนี้ซ้ำชัวคุณแล้วครับ วันนี้คุณพ่อของท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคท่านเป็นผู้ใหญ่ของพรรคลูกของท่านเป็นประธานกรรมาธิการติดตามงบประมาณผมสังกัดกรรมาธิการนี้ที่ผมแรงกับพี่น้องพี่น้องครับเชิญพบกับท่านเทิดพงษ์ชัยนันท์ครับพี่น้องครับ
ในครั้งนี้จะถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะครับและเป็นครั้งสำคัญเลย พรรคโดยคณะกรรมการบริหารพรรค ได้พิจารณากันแล้วลงมติกันเรียบร้อยนะครับ ว่าจะให้ ส่งคุณนิพนธ์บุญญามณีลงสมัคร นายกอบจ จังหวัดสงขลา ต้องถือว่า ทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่า คนที่ขุดที่พรรคประชาธิปัตย์ส่งลงสมัครจริงๆในนามพรรคประชาธิปัตย์จริงๆคือคนคุณนิพนธ์ปุญญามณี นี่ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เบอร์สองอันเดียวครับ
ท่านชวนถูเล่นกันแล้ววันนี้นะครับลบมาจากเมืองจีนแต่ว่าพี่น้องครับก่อนถึงท่านชวนพี่น้องจะได้พบกับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้บังคับบัญชาผมนั่งในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและผมก็เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของท่านผมถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือมากที่สุดคนหนึ่งในพรรคประชาธิปัตย์ขอเชิญพี่น้องได้พบกับท่านบัญญัติบรรทัดฐานพี่น้องครับ
ครับพี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลายครับ เราพบความจริงอยู่ประการหนึ่งคือว่าเจตนารมณ์ของเราในการส่งเสริมการกระจายอำนาจนั้นจะสำเร็จผลได้ ต่อเมื่อเขาใส่ตัวผู้บริหารท้องถิ่นลงไปถูกเป้าถูกจุด มีผู้บริหารท้องถิ่นอย่างน้อยสองประเภทครับ ที่ทำให้การบริหารจัดการในเรื่องนี้ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าหนึ่งเป็นนักเลงโต อำนาจนิยม ชอบข่มขู่คุกคามชาวบ้าน ไม่รับฟังเสียงใครสองทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้นักมาก ความมุ่งหมายที่จะสนับสนุนให้ท้องถิ่นเจริญเติบโตอย่างที่พวกเราต้องการได้ก็คือว่าเราจำเป็นต้องส่งนักบริหารมือดีที่เราเชื่อมั่นตามสมควรลงไปทำหน้าที่บริหารซะเอง นี่พ้น ได้รับการคัดเลือก ให้มาทำหน้าที่ก็เพราะตรงนี้ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพครับ
ครับนโยบายของคุณนิพนธ์บุญญามณีหลายเรื่องนะครับน่าสนใจและบางเรื่องก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่จะมาใช้ในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดสงขลานะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องไปเปรียบเทียบนโยบายระหว่างคุณนิพนธ์บุญญามณีกับคุณอุทิศชูช่วยนะครับว่านโยบายไหนที่ดีกว่านโยบายไหนที่เป็นไปได้และก็สามารถที่จะนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงได้และเป็นประโยชน์กับชาวจังหวัดสงขลานะครับวันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับในการที่จะตัดสินใจพิพากษาว่าจะให้ใครหลังจากนี้ไปเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับผมมีหน้าที่เพียงนำเสนอข้อมูลให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบเท่านั้นเองนะครับสองคนนะครับผมนำเสนอข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์นะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับในวันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการผู้นำทำจริงหมดแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ